วิกฤตกำลังคืบคลาน พื้นที่การคลังของไทยกำลังร่อยหรอลงอย่างน่าใจหาย เหมือนบ้านที่กำลังผุพังจากภายในหากไม่เร่งแก้ไขวันข้างหน้าอาจสายเกินแก้ คุณพร้อมรับมือกับอนาคตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้แล้วหรือยัง หลังจากการเผชิญหน้ากับวิกฤต COVID-19 ที่ผ่านมาสถานะทางการคลังของประเทศไทยอยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเรียกได้ว่าแทบไม่เหลือพื้นที่ให้หายใจในการขาดดุลงบประมาณเพิ่มเติมเลยภายใต้กรอบกฎหมายงบประมาณที่มีอยู่นั่นเป็นเพราะเราขาดดุลติดต่อกันมาตั้งแต่ปี 2565 พุทธศักราช 2565 แถมยังมีภาระรายจ่ายผูกพันจำนวนมหาศาลที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือหลายแห่ง เริ่มส่งสัญญาณเตือนถึงการปรับลดอันดับเครดิตของประเทศไทย โดยการปรับลดมุมมองความน่าเชื่อถือ Credit Rating Outlook จาก Stable หรือมีเสถียรภาพเป็น Negative หรือเชิงลบ ในช่วงที่ผ่านมานี่คือสัญญาณอันตรายที่กดดันให้รัฐบาลต้องเร่งปรับโครงสร้างการคลังครั้งใหญ่ภายใต้แผนการคลังระยะปานกลาง Medium Term Fiscal Framework MTFF โดยมีเป้าหมายหลักคือการลดการขาดดุลให้ต่ำกว่า 3% ของ GDP ภายในปี 2572 พุทธศักราช 2572 และเสริมสร้างเสถียรภาพ ทางการเงินการคลังของประเทศให้แข็งแกร่ง แผน MTFF นี้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพและขยายฐานรายได้ในหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการนำเทคโนโลยีและ Big Data มาใช้ในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานภาครัฐผ่านระบบ Data Lake เพื่อขยายฐานภาษีให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นการทบทวนโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดารวมถึงพิจารณาปรับปรุงค่าลดหย่อนบางรายการให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นควบคู่ไปกับการจัดระเบียบการใช้จ่ายเงินของภาครัฐให้มีความเข้มงวดและโปร่งใสมากยิ่งขึ้น แต่และนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง หัวใจที่อ่อนไหวที่สุดทางการเมือง ในแผนนี้คือการพิจารณาปรับขึ้นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม Value Added Tax VAT ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 7% แม้ว่ากฎหมายจะกำหนดเพดานสูงสุดไว้ที่ 10% ก็ตามแผน MTFF ระบุว่าหากเศรษฐกิจไทยกลับมาเติบโตเต็มศักยภาพในปี 2571 พุทธศักราช 2571 จะมีการปรับขึ้น VAT จาก 7% เป็น 8.5% และปรับขึ้นอีกครั้งเป็น 10% ในปี 2573 พุทธศักราช 2573 โดยย้ำว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนและภาคธุรกิจควบคู่ไปด้วย ประเทศไทยไม่สามารถเดินต่อด้วยสูตรเดิมๆได้อีกต่อไปนั่นคือการขาดดุลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกู้ยืมเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยหวังพึ่งพาการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคตเพียงอย่างเดียวพื้นที่ทางการคลังที่เหลือน้อยลงทำให้ความสามารถในการรับมือกับวิกฤตการณ์ใหม่ๆลดลงตามไปด้วยขณะเดียวกันการคงสถานะหนี้สาธารณะในระดับสูงอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีแผนการปรับโครงสร้างหนี้ที่ชัดเจนย่อมเพิ่มความเสี่ยงต่ออันดับความน่าเชื่อถือของประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การปรับขึ้น VAT แม้จะเป็นยาขมที่ใครๆก็ไม่อยากกินแต่ในเชิงโครงสร้างแล้วถือว่าเป็นภาษีที่จัดเก็บได้ค่อนข้างเสถียรและครอบคลุมประชาชนในวงกว้างอย่างไรก็ตามการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มจำเป็นต้องมีการออกแบบมาตรการบรรเทาผลกระทบอย่างตรงจุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้มีรายได้น้อยและธุรกิจขนาดเล็กเพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่จะซ้ำเติมกำลังซื้อและการจ้างงาน และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามไป ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือการปฏิรูปรายจ่ายและวินัยทางการคลังอย่างจริงจังต้องลดรายจ่ายที่ซ้ำซ้อนปรับปรุงระบบสวัสดิการของรัฐให้มีความตรงเป้าหมายและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ท้ายที่สุดการสร้างความยั่งยืนทางการคลังไม่ใช่แค่แผนบนกระดาษที่สวยหรูเท่านั้นแต่จะต้องสะท้อนให้เห็นผ่านการตัดสินใจเชิงนโยบายที่กล้าหาญโปร่งใสและสามารถสื่อสารกับสังคมได้อย่างตรงไปตรงมาว่าทำไมประเทศถึงจำเป็นต้องปรับตัวขึ้นภาษีบางประเภทลดรายจ่ายบางส่วนและใช้งบประมาณอย่างรอบคอบและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คุณคิดว่าการขึ้น VAT เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยหรือไม่หรือมีมาตรการอื่นๆที่สามารถนำมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่ทางการคลังที่กำลังร่อยหรอลงได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย